ในช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดการระเบิดขึ้นสี่ครั้งต่อเนื่อง ที่กรุงลอนดอนในอังกฤษ สหรัฐราชอาณาจักร รถไฟใต้ดินสามขบวนถูกวางระเบิด ภายในช่วงเวลาครึ่งชั่วโมง จากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง รถเมล์สองชั้นอีกหนึ่งคันก็ถูกระเบิด ได้รับการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต ห้าสิบหก ศพ และผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า เจ็ดร้อย คน เนื่องจากการก่อการร้ายครั้งนี้ ตัวเลขดังกล่าวคาดว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อทางการได้ตรวจผลอย่างละเอียด
เหตุการณ์นี้ทำให้มีการสั่งปิดระบบรถไฟฟ้าใต้ดินของลอนดอนและระบบรถประจำทางรวมไปถึงถนนอีกหลายสายใกล้กับสถานีที่เกิดเหตุ เหตุระเบิดคราวนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ระเบิดรถไฟที่มาดริด ประเทศสเปน เหตุก่อการร้ายนี้เป็นการก่อการร้ายที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรนับตั้งแต่วางระเบิดเที่ยวบินแพนแอมที่ หนึ่งศูนย์สาม เหนือเมืองล็อกเกอร์บีใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือ ค ศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที เกิดระเบิดครั้งแรกขึ้นที่รถไฟใต้ดินที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ระหว่างสถานีรถไฟถนนลิเวอร์พูล เป็นย่านสำนักงานและธุรกิจใหญ่ของเมือง และสถานีรถไฟฮัตเกตส์ของรถไฟสายเซอร์เคิล แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที เกิดระเบิดขึ้นบนรถไฟที่เคลื่อนตัวอยู่ระหว่างสถานีคิงคิงครอส หนึ่งในสถานีใหญ่ของเมือง รถไฟที่จะไปทางเหนือของประเทศทุกสายจะจอดที่สถานีนี้ และสถานีรัสเซลสแควร์ของรถไฟสายพิคคาดิลี
เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีระเบิดครั้งที่สามเกิดขึ้นบนรถไฟที่กำลังแล่นเข้าสถานีถนนเอสแวร์ เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเกิดระเบิดบนรถประจำทางสองชั้นสายสามศูนย์ขณะแล่นอยู่บริเวณอัปเปอร์โวแบนเพลสใกล้กับสถานีทาเวิร์ต็อกสแควร์ซึ่งถูกทำลายโดยแรงระเบิด
สิบนาฬิกาสองนาที ตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดประกาศออกมาว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรง Major Incident สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาที รถเมล์ทุกสายในลอนดอนหยุดวิ่งเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ฟรานโก แพนซินีแพนซินี เลขาของอียูประกาศออกข่าวว่าเป็นการโจมตีของผู้ก่อการร้าย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตำรวจลอนดอนบอกกับนักข่าวว่าค้นพบหลักฐานของซากระเบิดในหนึ่ง ในสถานที่เกิดเหตุ
สิบสองนาฬิกา นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร โทนี แบลร์ กล่าวถึงการกระทำอันป่าเถื่อนในขณะเดียวกันกับที่เวลาที่มีการประชุมจีแปดจัดขึ้น และพร้อมจะบินกลับกรุงลอนดอนทันที บ่ายสองนาฬิกาสามสิบแปด รัฐบาลอังกฤษออกข่าวว่ามีผู้เสียชีวิต สี่สิบ คน และบาดเจ็บอย่างน้อย สามร้อย คน
สี่นาฬิกายี่สิบห้านาที ตำรวจอังกฤษออกเบอร์ฮอตไลน์แก่ประชาชนที่ต้องการตรวจสอบรายชื่อผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตที่เบอร์ บวกสี่สิบสี่ วงเล็บศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าหกหก สามสี่สี่ ห้าโมงสี่สิบสามนาที นายกรัฐมนตรีโทนี แบลร์ ประกาศจะไม่ยอมต่อการก่อการร้าย